ยังไม่ถึงเลย ยาวมากเลยหาดวอนภา เดินเล่นน้องออกกำลังกายไปด้วย เดี๋ยวจะไปโซนที่มีของกิน โซนตลาดวอนภา เนี่ย จะมีที่ว่าง รถมาจอดกันหลายคันเลย วันนี้เขาฟรีโซนไงไม่มีเตียงผ้าใบ ไม่มีร้านค้า ซื้อของมานั่งกินกันตามใจชอบเลยริมหาด โอ้เพิ่งเห็นตรงนี้ ข้างล่างมันมืด น้ำลงไปถึงนู่นแล้วมืดจะตื่นเลย ตอนนี้เดินมาถึงป้ายบางแสน โซนหาดทรายหาดวอนหมดแล้วนะนี่ก็จะเป็นโซนพวก เขาเรียกอะไรเป็นปูน คล้ายๆเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาปรับภูมิทัศน์ใหม่ตรงเนี้ยเป็นปูนมีเก้าอี้นั่งยาวไปถึงนู่นเลย เดินมาไกลมาก เป็นป้ายบางแสน เดินข้างในอยู่อ่ะ ครับ ตรงนี้เคยมืดเปลี่ยวอ่ะ กัน เดินลงนู้นได้ ตรงนี้กั้นเป็นเหมือนสวนสาธารณะเฉย ไม่กั้นหรอกตรงนี้เขาปล่อยไม่โล่งเขากั้นแค่นี้ โอ้มีแคมปิ้งด้วย มีกล่องเบียร์อยู่ในนี้แล้ว เหม็นดิ มันเป็นมุมอับไง โอ้ ไม่ถึงสักทีไกลเกิน ลมเย็นมากเลยเฮ้ยนั่นเรือเขียวๆแป๊บๆเรือบนไดหมึกป่ะ
ถึงยัง
ยัง ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดนึง ใกล้ถึงละเริ่มมีของกินขายแล้ว ฝั่งนู้นมีร้านเล้ง เล้งบางแสนใช่ไหม ใช่ยำแหลกแดกยับ มี นักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยนะ ตอนแรกตั้งใจจะถ่ายเป็นระยะระยะ พอมีเสียงเพลงเป็นระยะระยะก็ถ่ายไม่ได้นะกดหยุด ใกล้ถึงแล้ว เดินมาจากฝั่งหาดบางแสน นี่บรรยากาศมันเขาเรียกว่าเป็นสวนแบบโซนคล้ายๆสวนสาธารณะริมทะเลเป็น สวนสาธารณะหาดวอน ขายลอตเตอรี่ด้วย ใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียว ถึงแล้ว ตลาดของกินน้อยปกติจะมีตรงนี้เลยริมถนน พอเป็น free zone แล้วหยุดกันหมดเลย เดินเข้าไปนู่นเหรอ ริมนี้มันไม่มีของแล้วเพราะเขาหยุด ไป
เขาไม่ให้ขายแล้วเลยเหรอ
ก็ฟรี
เขาไม่ให้ขาย
สงกระใส
ขายแต่ข้างใน
ไปเดินดูข้างในก็ได้ โอ้โหปลาหมึก กุ้งเผา ไปไงดีซ้ายขวา ก็ต้องไปทางนี้ อ๋อมันเป็นแบบนี้เนาะ เดินวนไปวนมาอย่างเงี้ยเนาะ โอ้โห มีพิคันย่าไหม129 129กินไหม อ๋อเอาเหรอ เดินก่อน ไหน สามชั้นเชียงคาน อืม ดูในนี้กันไม่มีอะไร มาร่ามาร่า อะไรเห็ดยักษ์เหรอ ไก่ทอด ของกินเยอะแยะไปหมดเลย เลมอนก็น่ากิน โอ้ไปซอยไหนก่อนดี <laughs> ซอยนี้ไหม มา
แบตเหลือ28%
เอ้ยเดี๋ยวไปชาร์จที่รถ เออถ่ายไปเดี๋ยวชาร์จที่รถ มันจะของกิน ฮะ น่าจะ
อร่อยอร่อยจ้า 5 บาท
ของกินเยอะเกิน กะเพราเหรอ สุกี้สุกี้ โอ้ ข้างหลังเป็นของใช้มั้ง เดินดูของกินหน่อย คิวยาวแท้ ผัดไทยวุ้นเส้น ผัดไทย 25 คนเยอะจัด
ฮะ ขนมจีน โอเค เดี๋ยวเดินตามไป
เยอะเกินทุกคน อันนี้อะไรอะ ลาบเหนือ ลาบเลือดเหรอ โอ้ ดูหอยนี่ อันนั้นหอยอะไรอะ หอยเสียบไม้ กินอะไรดีเนี่ย โอ้ มีของกิน ไปไหน เดิน ฮะ ไปไหนต่อ ไป ถนนคนเดินบางแสนเปล่า นี่ถนนคนเดินหาดวอน
ถ้าไม่เจอก็กลับเลย
มีรองเท้า เปลี่ยนรองเท้าซะจริงวันนี้ เสื้อแขนยาว ของอะไร ของสะสม โอ้ เพลงเยอะกว่าตลาดนี้ ต้องมีติดมั่งอะ เพลงเยอะเกิน <laughs> ไปเดินดูข้างหลังเลยไหม เดินไปถึงข้างหลังเลยไหม ไป เอาซอยไหนก่อนดีอะ ใช่ ซอยมันเยอะ ซอยเยอะเกิน ชุดนอนไหม ข้างหลัง อ๋อ โซนนี้เดินชิวๆเลย ซื้อหมวกหน่อย
ตั้งแต่รู้สึกว่ามันเลอะทั้งทางเลยอะ
ดีแล้วไงขับลม ขับลมออก
มันเลอะเหรอ
อืม แน่น้องแมว มีแต่พวกเสื้อผ้าสาวๆเนาะ พวกเครื่องประดับของตกแต่งแฟชั่น แบบ อุ้ย ใส่เสื้ออย่างเงี้ยนี่เดินอ้อมไปเนี่ย เอา นี่มันเดินทะลุมาร้านซุกี้เลยเนี่ยข้างหลังเนี่ย เนี่ย ที่เคยมานั่งกินจำได้ มุมมามซุกี้ที่เคยมานั่งกินอ่ะ
มันไม่เข้มมากอะมันไม่ได้เงามาก
ฝั่งไหนดีเนี่ย ฮะ โอ้โหเสื้อผ้าคนเยอะ คนก็เยอะเกินวันนี้
ไหนก็มองข้างนี้
<laughs> กินไหมล่ะ อ้าวนี่ก็ยาธาตุ ไอ้ไก่ไม่กล้ากินกินครีมฮอนเนี่ยนะ
กูขึ้นร้านอะไร
ปะ
นึกถึงอันนี้เลยโอชิเน่
หิวอ่ะ
กล่องหนึ่ง50 100 เร็วกินไป40 ชิ้น